ครับเรามาดูการในการขอเปลี่ยนแปลงใบอนุญาตใบรับรอง และการขอยกเลิกใบอนุญาตใบรับรองนะครับ ผู้ประกอบการเลือกจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ขอเปลี่ยนแปลงใบอนุญาตใบรับรอง เมื่อเลือกมาแล้วกรณีถ้าเป็นตัวแทนของนะครับ ตรงนี้จะมีให้เลือกชื่อบริษัทก่อน ถ้าเกิดเป็นผู้ประกอบการผู้นำเข้าส่งออกเองก็สามารถ เข้าไปสร้างได้เลยนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นของผู้นำเข้าส่งออกเองเลยนะครับ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีของผู้ประกอบการจะขึ้นมาเลย ในส่วนนี้ก็ต้องเลือกข้อมูลก็คือ เลือกประเภทใบอนุญาต กรณีนำเข้าจะเป็นหนังสืออนุญาต หรือไปแจ้งอนุมัติ หรือใบอนุญาตส่งออก ผมจะแนะนำในส่วนของ หนังสืออนุญาตนะครับ ตรงนี้ก็เลือก เลขที่ใบอนุญาตที่ต้องการจะยกเลิกนะครับ หรือ ที่ต้องการจะขอเปลี่ยนแปลงใบอนุญาตใบรับรอง ในส่วนนี้เราดึงข้อมูลมาแล้ว กรณีขอเปลี่ยนแปลงให้ติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วระบุรายละเอียด ยกตัวอย่างก็คือ การขอเปลี่ยนแปลงน้ำหนัก เราจะต้องระบุไว้ว่า ขอเปลี่ยนแปลงอะไร หรือ ต้องการจะเปลี่ยนอะไรจาก วันที่นำเข้าหรือวันที่ส่งออก มาชี้แจงตรงนี้เพื่อให้เจ้าที่ตรวจสอบได้ว่า ทางผู้ประกอบการ แจ้งอะไรมา เช่น ขอเปลี่ยน แปลง เปลี่ยนแปลง น้ำหนัก เดิม เป็นเท่าไหร่เปลี่ยนแปลงเป็นอะไร เปลี่ยนเป็น แล้วก็ต้องเข้าไปแก้ไขข้อมูลในนี้ด้วยนะครับ แก้ไขถูกต้องให้เป็นจำนวนที่เราต้องการจะเปลี่ยนแปลง เมื่อทำการเปลี่ยนแปลงแล้วทำการบันทึกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณียกเลิก เราก็จะต้องมาติ๊กตรงนี้ครับ แล้วก็ทำการบันทึก ในส่วนนี้ผมจะชี้แจงในเรื่องของการขอเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมจะไม่ยกเลิก ผมจะลองบันทึกให้ดู ข้อมูลจะหายไป ในส่วนนี้ยังไม่ได้ส่งข้อมูลนะครับ จะมาส่งตรงอีกที่หนึ่ง ถ้าเกิดเรากากบาทตรงนี้ไปนะครับ มันจะยกเลิกจากหน้านี้ไป เพื่อจะไปอยู่อีกหน้าหนึ่ง ซึ่งเราได้ร่างคำขอไว้แล้วคำขอเปลี่ยนแปลงไว้แล้ว จากนั้นเราก็จะมาส่งตรงด้านนี้ครับ ยื่นคำขอเปลี่ยนแปลงข้อมูลทะเบียน เนื้อหาของเราอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าจะเป็นการยกเลิกเราก็ต้องคลิกตรงนี้เหมือนกันเพื่อส่งไปทางเจ้าหน้าที่ เมื่อทำการบันทึกเรียบร้อยแล้ว สถานะจะเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือรออนุมัติ กรณีที่ทางเจ้าหน้าที่อนุมัติแล้ว ในข้อมูลที่เป็นขอเปลี่ยนแปลงใบอนุญาตใบรับรองตรงนี้จะไม่มีจะไม่โชว์ ทางผู้ประกอบการจะต้องไปตรวจสอบในที่ใบอนุญาตและใบรับรอง เลือกเลขที่ใบอนุญาต แล้วทำการสืบค้น แล้วก็เข้าไปดูข้อมูลว่าข้อมูลเปลี่ยนแปลงหรือยัง กรณีถ้ายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วทางเจ้าที่อนุมัติแล้วให้ติดต่อทางเจ้าหน้าที่ส่วนกลาง แต่ถ้าเป็นกรณีอนุมัติแล้วสามารถพรีวิวใบอนุญาต แล้วก็ปริ้นออกมาได้เลย ในข้อมูลนี้ก็เสร็จสิ้นการขอเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีการยกเลิกใบอนุญาต เราไปตรวจสอบที่ใบอนุญาตใบรับรอง เลือกเลขที่ใบอนุญาตนี้มา แล้วถ้าเกิดว่าสืบค้นแล้วไม่เจอแปลว่าอาจจะเป็นการยกเลิกแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าให้แน่ชัด เราไปดูตรงนี้ครับ สถานะใบอนุญาตใบรับรองวงเล็บยกเลิก เลือกเลขที่ใบอนุญาตทำการสืบค้น มันจะอยู่ในแท็บนี้ มันจะโชว์ในด้านนี้นะครับ ว่าเจ้าที่ทำการอนุมัติในการยกเลิกเรียบร้อยแล้ว ก็จบการขอเปลี่ยนแปลงใบอนุญาตใบรับรอง และขอยกเลิกใบอนุญาตใบรับรองครับ